มันมัก อันนี้ มิก ซาวเบส ตู้ตู้สูตรยังพี่
อ่าเบอร์ได้เป็นความมาตินครับ
มาตินนะ
สูตรมาตินตีเองตีผู้เดียวมัดตัวเลย
เฮ็ดผู้เดียวเลย
เฮ็ดผู้เดียวแล้วมือเอาขาหนีลงกันตีเอาเลย ผู้เดียวเลย สูตรนี่ตามนั้นเลย
<laughs> เบิ่งครับตู้บักใหญ่ครับคนเฮ็ดผู้น้อยๆเฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียวตีผู้เดียว บ่มีเงินซื้อสู้ไหมเนาะคุยเขาเจ้าเฮ็ดขายโนมีเนาะ
อ่า โอ้ แม่นเฮ็ดเองเนี่ยครับ พี่ปักไหมครับ
อืม
ปักคอร์ดนะ
ตัว power นี่ วัดวัดหน่อยมา
อ่า
หรือจะจังไงครับ
หน่อยบ่หน่อยเฮาเฮาเฮาเบิ่งกำลังแอมป์ครับ
อืม
เฮาเฮาเบิ่งไฟก็ได้
ครับ
ส่วนมาก เอ่อถ้าแอมป์มันหมดกำลังเนี่ย ไฟมันจะแดงนี่พี่เห็นคำว่าคลิปบ่ครับ
อ่าคิดก็ ครับ
อันนี้คลิป
อืม
คลิปนี่คือห้ามห้ามเปิดแห้งก็นี่
ครับ
ถ้าแห้งก็นี่มีห้าง ครับ
มีห่างเหรอ
ครับบ่ดอกกระตูห้าง <laughs> เอ้ยบ่ดอกกระแอมห้างครับ
ก็ดอกกระเครื่อง
นี่ครับเขา
คือก่อนมันแรงแรงลงได้แต่ว่าบอยมันข้าง
ถ้า ถ้าเป็นอันนี้ก็อย่าให้มันค้างครับแต่ถ้าเป็นแอมป์ทั่วไปก็ มันมันมันจะขึ้นขึ้นแซ่ไปคือไฟคลิปเนี่ยกระพริบได้
ครับ
แต่ว่าห้ามกระพริบแห้ง
แป๊บแป๊บแป๊บ
เห็นไหมครับแป๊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 บ
พอได้
ครับ มันนี่สิดังค่อยดังแห้งมันก็ขึ้นอยู่กับแอมป์
กับแอมเฮา
ครับถ้าแอมป์แห้งมันก็สิคลิปยากขึ้น
อืม
เสียงมันก็สิเฮาเฮาเฮาก็สิบ่ได้ดันสไลด์แห้งสิครับ
แม่นนะ
เอาเดี๋ยวเฮาลองเบิ่ง นี่ลองมา เดี๋ยวครับ เสียงเบาหน่อยหนึง
สัญญา หลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวด โทษค่ะไอ้โทษโทษโทษเอาไม่ค่ะไม่ไม่
เนี่ย
หลังสงกรานต์อ้ายก็ลืมสัญญา หลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวดถ้าหล่อนจริงเพราะหนูสิ่งตาสวนเฮ็ดนางเจ็บปวดคุณเอเล่คือเฮา หากมาพังก็บ่หลังสง
บัดนี้เฮาสิรู้ได้จั่งใด
ครับ
ว่ามันคลิปแท้หรือบ่แท้เฮา พี่ลองฟังเบิ่งครับ
ย้อนน้องมันต่ำอายเลยเหมือน
ไอ้พี่ลองลองเบิ่งไฟนะครับ
ครับครับ
พอพอมันแตะคลิปเนี่ยดอกลำโพงมันจะผ่ามัน
นี่คือผ้า
มันจะ มันจะ มันจะซั่วไหมครับ
แม่น
อ่ามันจะผ่าเบิ่งนะครับ
นอนที่เว้าเป็นนอนละเป็นโตบ่ลืมนาง
อ่า
เล่น มาหลังโปกน้ำกัน
อ่า
อยากกลางวันและหดน้ำเอวบางเล่นมอนสักผ้าเอาพยาเหงื่อยนทางอาภูไปสั่งยังช่วยน้องตักน้ำ
น่ะ ดอกดอกลำโพงมันชั่ว
แม่นครับ แม่นเยอะ
<laughs> นั่นคือแอมเฮาสุดแล้วเฮาต้องซื้อแพงกว่านี้
ซื้อแพงกว่านี้ ซื้อเอา
ซื้อแอมแพงกว่านี้
ซื้อแพงกว่านี้ มันมาเอาตัวนี้ครับเสียงกลางนี่
<laughs> ดีครับ
ตัวนี้เห็นปะครับกลางแล้วเพิ่มเบียร์อีกทีนึง
แม่นครับ แม่นครับเฮาจะซื้อแอมเบสใหม่
อันนี้ที่เขาขายก็ว่าสองพันเอ่อสองพันสี่
สองพันสี่ป่ะ
ครับเราผมก็รู้ว่า
ครับ
แค่นี้
ครับกลาง เพราะว่าหัวมันไปไกลก็นี่แล้ว
เออแม่น
<laughs> คือคือซ้ำนี่บ่บ่ถือว่าดังแล้ว เพราะว่าเฮา เฮาเฮาเฮาฟังสบายขึ้น
ครับ
นะฟังสบายขึ้นเฮาเปิดได้แห้งขึ้น
เอาแบบเตรียมเตรียมพร้อมเลยเนี่ยชุดละเท่าไหร่
โอ้
เตรียมพร้อมบ่เตรียมพร้อม
สุด
ว่า
ฟังเลยเนี่ยบ่ต้องเป็นดัดแปลงอะไรน่ะเท่าไหร่
ลองดัดไป
มันก็ต้องจุดที่เขา
จูนเขาดิ
แม่นแม่น
แม่น
โอ้
การให้จุดใหม่ไง
ยผมมักจูนนะ
บอกว่าจุดใหม่เจ้าง่ายได้บัด
เจ้
เออ
ถ้าจุดมันแล้วสิง่าย บ่ต้องมานั่งปรับในหมู่นี้โลถิ่มมาด้วยนี่
แม่นครับ แม่นแม่นมื้อนี้บ่ได้ใช้
บางนิ้วด้วยนี่
เจ้
อันนี้ผมไปบางนิ้วมาด้วยนี่
ครับ
เออ
ผมก็จะเอาแต่ตัวนี้ตัวเดียว
บริจาคป่ะครับ
นะ
บริจาคสิครับ
ไอ้ร้านนี่แหละร้านเจ้าของร้านกันมาคือกัน
เอาให้ร้าน อ๋อ เอาบัดนี้เบสบัดนี้ครับเบิ้งเบส
ครับ
เบสกับไฟคลิปคือกันครับผมจะเพิ่มเบสยูมิกขึ้น
ครับ
แต่ตอนของมันสนิเรามากันละกัน
พี่ได้ยินเสียงบัวบัวป่ะครับ
แม่นแม่น
อ่า พอมันแดงแล้วเสียงดอกมันจะบัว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 มา ถ้า
ไม่เกี่ยวกับกับสูตรเท่าน้ำได้ปะไอ้กับสูตรเท่าเหมือนกันนั่นปะ
มันก็มีส่วนแต่เฮากับเบิ่งทั้งสอง
ครับ
เออถ้าถ้านี่แดงแต่ว่า ถ้าเฮาฟังปกติเนี่ยมันยังเป็นรูปทรงอยู่
ครับ
ก็แสดงว่าเออเฮามาเบิ่งแอม
ดอก ดอกเป็นรูปทรงอยู่บ่บ่ต้องเพิ่มหลายบ่
แม่นครับ แม่นครับ
การที่แอม
เบิ่งนะครับ นี่ ตอนนี้ ตอนนี้มันยังเป็นลูกอยู่แม่นบ่ครับเป็นลูก
ครับ อ่ะ
เบสคือเก่า พอเฮาดันต่อขึ้นไปบัดนี้แอมแอมกำลังเริ่มทำงานแล้ว
ไอ้กับเขาฮักกันมาแต่
เนี่ยเอาเดี๋ยวผมปิดเสียงกลางมันยังสิชัด เสละเมาอยู่เสละ
ครับ
เอานี่ถ้าถ้าบ่คลิปนี่มันยังเป็นลูกอยู่
ครับ
อ่าบัดนี้เฮาไปต่อ เฮาสไลด์ต่อ อ่าคลิปละ
อันนี้อาจจะมีมีส่วนกับตู้น้ำตัวตู้น้ำ
ก็มีส่วนครับ แม่นครับแต่ว่าดอกลำโพงนั้นได้ขยับอยู่เด้
เออ ดอกก็ขยับเยอะ
เออนะ เออดอก
ดอกก็ขยับแต่ว่านี่ไปแล้ว
เออ
เสียงบวบๆแล้ว แต่ว่าตู้ตู้นี่ยังได้อยู่แต่เพิ่มเพิ่มขยายนี่ได้
แม่นครับ ครับ
ตู้รับได้อยู่
เราต้องใช้แอมป์ที่แห้งกว่านี้ ครับ
ต้องง่ายต้องง่ายที่นี่คือเป็นเสียงกลาง
แม่นครับ
อีกแล้ว
อีกแล้วเสียเงินอีกแล้ว
อะไร ของของ BOTH อะไรบนนี่ ครับเป็นอะไรบน
<laughs>
อันนะครับเป็นอ้าวผมจุดนี้นี่
ครับเบส เอาจัก
เนี่ยให้ตัวเดียวนี่นะถึงว่าจะเอานี่
หมื่นเก้าพันห้า
หมื่นกับปัญหา
ครับแอมบิท
แต่ยึดว่า
แม่นครับ
ผมเจ้าผมเอาตัวนี้คือครับเสียงกลาง
ครับกลางแม่นครับ
ตัวนี้เอาไว้จากงานไม่คาราโอเกะแน่นอนแน่ๆ
แม่นแม่น
นะ
อ่าพอเราใส่
ทำบ่ลงน้องทำบ้าบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลง หยุดเถอะนะ อย่ามาพะวง ชาตินี้คงเป็นได้เป็นชู้ทางใจ เศร้าสะเดออายคิดไปก็ดีให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไปเห็นหน้าแฟนอายแต่น้องทำร้ายบ่ลง แม้หักอายแต่น้องทำบ้า เออก็ไอ้โอเอาซะดึงใจคะนึงมาโดน
นะ
พอแล้ว แนวเปลี่ยนแปลงงามๆน้องจะสวยประจำแบบนี้
อันนี้คือเสียงที่ได้นะครับหลังจากติดตั้งคอร์สดิจิตอลจาก BOSE Audio Technic ครับ
อกหักเมื่อมันไม่โอไม่ก็จะเทจะเทเราไม่หนักหัวใจเสือเดินเฉิดมีสไตล์เสือเดินเฉิดมีสไตล์สิลบอายไกลและให้ตัวเองเป็นลิ้นโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยหลอกตัวเองอยู่ไหลหลอกตัวเองอยู่ไหลเออพ่อหูแก่ใจว่าเราได้เราได้เสียได้อย่างทางเดินไปเผชิญความจริงเลี้ยงหูเศร้า
รายละเอียดเสียงก็มา มาเต็มเลยครับ
ขึ้นแทนยืนบนแบกแฟนเก่าถึงบ่มีเขาก็บ่แค่ซะแล้วจบใจ ไปให้เบิดซะแนวเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเรา ไม่ ตาย ไปสายให้ไปเด้อพี่ไปสายให้ไปเด้อพี่หลอกเสียงของมีน้องเสียงของมีนะ
นี่ถ้าเราเปิดบ่คลิปมันก็สิฟังดี
ครับ
ครับ แต่ว่า
ถ้าคันมันได้หูตึงไว้แล้วมันจะคลิปไปแล้วไลฟ์ก็
<laughs>
มันจะคลิปไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ยังเสียงกลางของผมนี่สมมติว่าผมเอาตัวนี้ขึ้น
ครับ
ขึ้นใส่กับตัวนี่ ตัวผมรับได้วะไม่ได้ระบบเช็ค
ได้ได้ครับ ได้ได้
เช็คนี่ได้ยุ่นมาครับ
ได้ครับ ก็สิดีเลยครับ
เดี๋ยว
เราก็ไล่แอมป์เบสใหม่
ครับ
ก็สิบ่บ่หมดหลายครับ
แล้วกันนะคะ
ง่ายง่ายตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้เขาก็ซื้อได้นี่ได้ประมาณเท่าไหร่วะ
<laughs>
ปีหนึงมั้งตอนนี้ซื้อได้โดนแล้ว
อ๋อ
ซื้อซื้อได้โดนแล้ว
ครับ
อีกตัวนึงก็ซื้อได้โดนแล้วจนเขาลักเอาเปิดไปที่ไม่คือที่บ้านอื่นบุญแล้วเขาลักเอา
<laughs>
ลักเอาลักเอาเบียร์ท่อซ้ำขับเบียร์ท่อตัวนั้น
แล้วเอาตัวนี้ดีครับ
แล้วก็ตัวใหญ่ตั้งหาก
เออ อ่ะ
ตัวนั้นซื้อมา
เอาเสียงประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับ
อ๋อเอาว่าว่าหยังนะครับ
นะ
เป็นเป็นยังไงครับเฮา ติดตั้งคอร์สแล้วเป็นยังไงพี่
ก็ว่าโอเคครับฟังมันมันฟังง่ายดีฟัง มันนุ่มขึ้นเสียงเสียงมันบ่รบกวนหูนี่มานั่งปรับ
ฟังง่ายขึ้น
อี คิว นี่แต่เมื่อเช้านี่เสียงบ่ลงโค้งเคงไปเรื่อยเลย อืม
<laughs> อ๋อ
มันก็เลยปรับยากก็ว่าสิปรับแบบนี้แหละของ BOTH นี่มาใส่มันก็สิง่ายกว่ากัน
ครับ
เขาบ่ต้องปรับหยังอีกเลย
หาชุดมือสองถูกๆมาให้นะ
อ๋อ นี่เด้ครับนี่เด้
ฮะ
นี่เด้ครับพร้อมขาย
ได้
ร้านร้านมาเอาแล้วมันเอาเมียวแล้ว
นี่เด้ครับ
นี่เอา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 แล้ว
ร้านร้าน
โอ้
ยืมเบอร์ที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยน้ำแรง
เราเด็กก็ยังว่าไอ้ จูนระบบไม่ครับพวกไม่หอนไม่อย่างนั้นเสีย
เอาว่าได้ครับเดี๋ยวเราเราเช็คใหม่ต่อ
กำลังเช็คไม่ครับ